มาอยู่บ่ครับแต่บอลหอดบ่ ฮะ
เอาลูกมาทุจ้าจ้าสวยเร็ว <laughs> จ้าสวยเร็วจ้าสวยให้แม่ก่อนไปะ ไปะ จ้าสวยจ้า ทุจ้า จ้า
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่บ้าน ทุ่งชัยครับผมเมื่อคืนเฮา
กรุงชัยหรือทุ่งชัย
ทุ่งชัย
ทุ่งชัย
อ่าเมื่อคืนเฮาเล่นอยู่ที่ทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบนะครับก็คนก็อันเนี้ยบัตรร้อยยี่สิบบาทมื้อนี้บัตรเท่าไหร่ครับพี่เกียง บ่รู้ครับโอเค อันนี้เขาเพิ่งมาเล่นวังเดือนที่แล้วเนาะ สองเดือนที่แล้ว
แมนแมน
ประมาณนั้นบ้านทุ่งชัยเดือนนี้เลยครับ
หมองเก้า
อ่าที่เดิม กลับมาอีก กลับมาอีกแล้ว
ที่ได้ติ๊บไง
ฮะ
ที่ได้ติ๊บไง
เหรอ
ใช่
อือฮึ ที่พี่มอสถ่ายรูปอยู่นี้หนูถ่ายให้พี่ได้ติ๊บอยู่นี่
อ๋อที่ได้มาลัยเหรอ
ใช่
แมนแมน
อ๋อโอเค วันวันนี้ไม่ได้อีกเหรอ ครับก็
วันนี้ยังไม่รู้อุบไว้ก่อน
เออ
วันนี้เขากลับมาอีกครับสถานที่เดิมนะครับก็ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับก็ขอก็น่าจะอันเนี้ยเหมือนเดิมนะครับผมก็ อุทุมพรนี่น่าจะงานที่เกือบยี่สิบแล้วมั้ง
อืม
<laughs> ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับผมก็
พูดถึงพูดถึงแสงสีเสียงเมื่อคืนนะ อันนั้นยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
มันก็เป็นไฟตัวทดลองไงเออมันเป็นไฟตัวทดลองคือเบนซ์เขาเอามาทำพอบอสเขาอยากเอาไปใส่รถแห่
อ่า อ่า
เออเบนซ์ก็เอามาทดลองให้
อืม
เออว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่ารถแห่เนี่ยเบนซ์ก็ต้องจะไปเซตอีกอาจารย์เบนซ์นะครับเป็นคนจะไปเซต ไปเซตระบบไฟรถแห่ลำแพนลำเพลินเต้ยเสด็จนะครับผม
เดี๋ยวไว้เต็มร้อยจะมา
ก็ ใช่
ทำให้ดูอีกทีนึงเนาะ
ส่วนวงใหญ่เนี่ยเขาลงใหม่แล้ว
อ๋อ
ของวงใหญ่เนี่ยเขาลงใหม่แล้วแค่
อ่า
เดี๋ยวปีหน้ามันจะไม่มีอะไรลงเก็บไว้ก่อน
เหรอ
เออ
เก็บไปก็ได้
เออเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้ามันจะไม่มีอะไรใหม่ นะครับ
ฤดูกาลหน้า
เออฤดูกาลหน้ามันจะไม่มีอะไรใหม่ไม่ไม่ไม่หรอกคือบอสเขามองมองดูหมดเลยครับบอสเขามองดูตัวไหนมันเสื่อมตัวไหนมันเสียเขาก็เปลี่ยนใหม่ <coughs> ตลอดนะครับผม
อืมอืม
วันนี้เขาก็มารายการ สงสัยอะไรก็ถามมาครับผมใครมีคำถามอะไรมีคำถามยังคอมเมนต์ไว้นะครับผมคำถามไหนตอบได้ก็จะตอบนะครับคำถามไหนตอบไม่ได้ก็จะประมวลนิดนึงนะครับผมก็เข้าสู่คำถามแรกกันเลยนะครับ สวัสดีพี่ไพโรจน์นะครับผมขอบคุณสำหรับคำถามจำเป็นไหมที่มิกต้องอยู่ไกลจากเวทีแบบปัจจุบันอยู่ข้างเวทีได้ไหม ถามว่าอยู่ได้ไหมเหรอครับได้ครับ เราก็ทำผ่านมอนิเตอร์นะครับ ทำผ่านมอนิเตอร์ที่เราก็มีตู้มอนิเตอร์แล้วก็อยู่ในรถอยู่ข้างเวที หรือถ้าอยู่บนเวที แต่ถ้าอยู่บนเวทีโดยไม่มีมอนิเตอร์เลยเนี่ย ตอนนั้นมันจะเป็น mix side fill มากกว่า mix monitor พวก mix monitor เขาก็อยู่กับมอนิเตอร์ ส่วน mix พี เอ เนี่ยมันต้องมีมันต้องมีตู้นะครับ ตู้มอนิเตอร์เหมือนรถพี่โค้กใช่ไหมฮะพี่โค้กระเบียบวาทศิลป์แกอยู่ในรถก็จริงแต่อยู่ข้างหน้าก็จริง แต่ว่าแกก็จะมีมอนิเตอร์ฟังนะครับผม ก็ถ้าเราอยู่ข้างเวทีได้ไหมได้ครับ ก็อยู่ในรถเหมือนเสียงอีสานแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับ เสียงอีสานแต่กี้ครับที่ลุงชัยอยู่นะครับ ที่พ่อชัยอยู่เพิ่นก็อยู่ข้างเวทีแล้วก็มีตู้มอนิเตอร์ฟัง แต่ความสะดวกสบายในการฟังเสียงแต่ละมื้อครับ อากาศสถานที่คนนะครับผม มันไม่เหมือนเดิม เราจะอ้างอิงจากมอนิเตอร์เยอะเกินไปก็ไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องมาฟังหน้าเวทีสดๆว่ามื้อนี้มันดังจังใดมื้อนี้มันอะไรอย่างใดมันจะสะดวกมากกว่านะครับ เหมือนมาตรฐานระดับโลกนะครับ ทั่วโลกครับเขาทำอย่างนี้หมดนะครับผม ทั่วโลกทำอย่างนี้หมด เพราะว่าด้วยความสะดวกสบายในการฟังเสียงเขาเห็นลำโพงตัวใดนะครับเขาก็มาฟังลำโพงตัวนั้นดีกว่าครับ ก็มันจะได้ความสมจริงมากกว่าว่าวันนี้เราทำกับอากาศแบบนี้นะ กับที่สถานที่แบบนี้อย่างนี้นะครับ ก็หลักๆง่ายๆ คือความสะดวกสบายในการฟังนะครับผมก็คืออยู่ข้างหน้าอยู่ตรงหน้าลำโพงน่าจะดีที่สุด เหมือนเราฟังเพลงเขาก็ยังอยู่หน้าลำโพงเลยครับเขาฟังลำโพงตัวนี้เขาก็อยู่หน้าลำโพงตัวนี้ครับผมก็ความสะดวกสบายในการทำเสียงจะตัวนี้คือเป็นการทำที่ work ที่สุดแล้วครับ ที่ทั่วโลกทำกันนะครับผม มอสกับมอสขมักบินต่างกันตรงไหน คำถามนี้ก็เอามาเหรอ
ก็พี่บอกให้หนูอะ
มอสกับมอสขมักบินต่างกันตรงไหนเหรอครับ
ก็หนูไม่รู้
มอสคำหมากบิน พี่มอสคำหมากบิน ต่างกันตรงไหน ผมหล่อกว่าครับ <laughs> หยอกหยอกได้เด้อเผื่อเผื่อพี่มอสมาดูไง ครับผมก็
เป็นนักร้องเหรอ
ใช่แกเคยขึ้นมาเคยขึ้นเวทีด้วย
อ๋อ
เออ เพลงอะไรนะของแก เดี๋ยวน้องของเพลงกันก่อนไอ้มอสไหมเอาเปล่าไง
อ๋อเจ้าของเพลงนี้เหรอ
เออ ใช่ เอาเปล่าไง
อ๋อ
เอาบอเอาบอเออนั่นไงพี่มอสขมักบิน เออ นั่นแหละ
อันนี้มอสอะไร
อันนี้มอสเพชรบ้านแพงไง เออ ครับ <laughs> อะไรลูก อาจารย์มอสจุดบอดเสียงเบสหน้าเวทีแก้ไขได้ไหม ถ้าทำเรื่องจุดบอดนะครับ ทุกตู้ครับ มีทุกตู้แค่จะบอดตรงไหนแค่นั้นเอง แล้วก็เหมือนเดิมครับ สภาพอากาศสถานที่นะครับผมมีส่วนมีผลทุกอย่าง ที่เราจะแก้ไขได้ทุกๆงาน ถ้าแก้ไขจุดบอดก็คือเราต้องมาอะไรเมนต์ใหม่นะครับ ก็คือมาจูนใหม่แต่ละงานแต่ละงานซึ่งเวลาไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้นนะครับผม ก็เราทำโทนเสียงที่มันมีจุดบอดน้อยที่สุดในแต่ละวัน แต่ถามว่าจุดบอดมีไหมมันมีทุกตู้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับแค่ มันจะจะ fade กันตรงไหนจะบอดกันตรงไหนน้อยมากจะ fade ได้น้อยจะ fade ได้มากแค่นั้นครับแต่เรื่องบอดเนี่ยมันมีทุกตู้อยู่แล้วครับต่อให้ตู้แบรนด์ระดับโลกก็มีครับแค่เขาแก้ไขได้ บอดได้น้อยที่สุดนะครับผมในแต่ละวันในแต่ละงานแต่เวลาของเรามีจำกัดมากนะครับนี่อย่างเช่นเนี้ยหกโมงเครื่องของเราก็ยังไม่ได้เปิดเลยอะไรเงี้ยถ้าเรามา alignment ใหม่หรือมาจูนใหม่โอ้สามทุ่มเด็กครับได้เรียนได้ลองครับก็ประมาณนี้ครับด้วยระยะเวลา ด้วย ความสะดวกในการติดตั้งเวทีในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเราไม่มีเวลาที่จะมา alignment ใหม่ที่หาจุดบอดหาจุดอันนี้ใหม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็คือจุดบอดมันก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป นะครับผมเรื่องตู้แบรนด์ระดับโลกระดับอะไรมีหมดนะครับมีจุดบอดหมด แค่สีหน่อยสีหลายแค่นั้นครับผมก็ถามว่าแก้ไขได้ไหม ได้ในระดับหนึ่งครับคือเราก็ทำโทนเสียงที่มันแก้ไขในจุดบอดในตรงนั้น ได้น้อยที่สุด ให้มันน้อยที่สุด ได้ประมาณนั้นครับผมแต่ก็ยังมีครับ อาจารย์มอสพอมี multitrack สาวน้อยบ้างไหมครับอยากไปฝึก mix ดู multitrack ไม่ได้อัดไว้เลยครับไม่ได้ทำไว้ นะครับไม่ได้บันทึกไว้เลยนะครับผม ต้องขออภัยนะครับผม และ เอ่อ multitrack ก็มีคนแจกอยู่นะเออมีคนแจกเยอะแยะ นะครับแต่ส่วนของผมไม่ได้ทำไว้นะครับต้องขออภัย
คืออะไรอ่ะ
multitrack ก็คือมันจะอัดเป็น track เป็น track ไปอย่างเช่นกระเดื่อง snare
อื
hi-hat อะไรเป็นลายไปให้เขาไป
ม
mix ใหม่ได้
อ๋อ
อ่า multitrack ก็คือส่งไฟล์ไปแบบเป็นไป mix ใหม่ได้นะครับไม่ได้บันทึกไว้นะครับ
อืม
แต่ถ้าอ่าถ้ามีใครสนใจเยอะๆมากจริงๆก็อาจจะบันทึกไว้ให้นะครับผมเผื่อ พี่ๆน้องๆนะครับอยากเอา ซอสตรงนี้อยากเอาต้นทางจากตรงนี้ไปลองไป mix ดูก็เดี๋ยวจะลองทำดูให้นะครับ อาจารย์มอสสอบถามว่าป้ายไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงคำว่าสาวน้อยสังเกตดูดีๆไฟมันจะวิ่งเร็วกว่าคำว่าเพชรบ้านแพงมันเกิดจากสาเหตุอะไรมีวิธีแก้ไขให้เหมือนกันได้หรือไม่แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นสีไฟวิ่งเหมือนของฤดูกาลก่อนที่มีหลายสีได้ไหมครับ ป้ายไฟเหรอครับป้ายไฟมันก็เป็นส่วน
เนี่ย
อ่ามันเป็นส่วนเนี่ยเหมือนตอนนี้
เนี่ยตอนเนี้ย
เออเหมือนตอนนี้แหละมันก็ด้วยของเคลื่อนย้ายนะของเคลื่อนย้ายด้วยสภาพ
อืม
อ่ามันก็มีผุพังไปบ้างนะครับผม ส่วนเรื่อง ป้ายเนี่ย ผมก็ไม่กล้าบอกเพราะเป็นมันเป็นฝ่ายของพี่ๆฝ่ายประดับเขา นะครับ
อ๋อ
เออมันเป็นฝ่ายของพี่ๆฝ่ายประดับเขา ก็ถามว่าดูช่วยกันไหมดูครับว่ามันพังมันอันนี้เด้อมันนี้เด้อเอ่อจะเป็นลุงจอยนะครับที่ดูแล
อืม
ลุงจอยดูแลก็บอกลุงจอยว่าเออลุงจอยมองนี่มันบ่ติดเด้อครับอันนี้บ่ติดบ่ได้เราพูดได้แค่นี้ครับส่วนเรื่องเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอะไรมันเป็นฝ่ายบริหารด้านประดับเขา
อ๋อ
นะครับเขาจะเป็นเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายเป็นฝ่าย
อ๋อ
ส่วนผมก็มีหน้าที่แค่เรื่องเสียงอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าดูช่วยกันไหมดูช่วยกันทุกอย่างครับทุกทั้งหมด อย่างเช่นอ่าพี่ๆเรื่องไฟพี่ๆไฟฝ่ายไฟมาดูเสียงให้ด้วยมาช่วยเสียงด้วยก็มีครับ
อืม
เราก็ช่วยๆกันครับแต่ว่าเรื่องการรับผิดชอบหน้าที่งานเออมันจะเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายไปเพราะว่าถ้าทำรวมกันหมดอ่ะ มันไม่เสร็จง่ายหรอกครับเราก็จะแบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายไปอย่างเช่น ฝ่ายเวทีตั้งเสร็จแล้วฝ่ายไฟก็ขึ้นนะฝ่ายไฟขึ้นก็ฝ่าย ประดับประดับตกแต่งไฟจอ แอล อี ดี นะครับฝ่ายเสียงก็ทำเสียงไปอย่างเช่นฝ่ายเสียงก็มีจานแบงค์
อืม อืม
พิกัดอะไรเงี้ยเขาก็ต่อระบบเสียงไป
ค่ะลูกแป๊บนึงค่ะ
มันก็จะเป็นฝ่ายเป็นแผนกเป็นแผนกไปนะครับ ส่วนเรื่องอันนี้ก็พูดกันอยู่ครับว่าเรื่องป้ายไฟเราจะแก้ไขกันยังไงก็พูดกับลุงจ่อยคนที่ดูแลนะครับคนที่คนที่ดูแลป้ายเรื่องป้ายว่ามันมุนเด้ออันนี้เคสแก้ไขในเด้ออันนี้ซึ่งแก้ไขแล้วนะ แก้ไขตัวเพชรบ้านแพงอ่ะมันได้แต่ตัวสาวน้อยน่าจะแก้ไขยาก เออเขากำลังจะทำใหม่เพราะว่าการแก้ไขแต่ละทีช่างเราอยู่ขอนแก่น อ่าถ้าจะให้ช่างมาแก้ตรงนี้มันก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะ
อ๋อ
อ่าจะค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเช่นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าที่พักค่าที่อยู่อะไรเราต้องรองานที่มันใกล้ขอนแก่นเหมือนเมื่อกี้ฮะ งานใกล้ขอนแก่นเมื่อกี้ช่างก็ไม่แก้ไขให้ครับ แก้ไขให้ด้วยเนื่องด้วยสายมัน อยู่ข้างหลังเนี่ยสายน้อยๆเส้นน้อยๆครับเราเวลาเก็บอ่ะ มันก็อาจจะคลองจะจะเอ่อขาดแน่นะครับก็ต้องขออภัยที่ไม่สวยงามนะครับด้วยของเขื่อนใหญ่เดี๋ยวบอสแกดูอยู่แล้วแหละ เออแกแก้ไขอยู่แล้วแหละนะครับผม แค่นี้เหรอ
อือฮึ
น้อยจัง
เอาอีกแล้วว่าให้อีกแล้ว
<laughs>
ไม่
มาทะเลาะกันใส่ในคลิปเลยนะ ครับก็ ขอบคุณสำหรับทุกทุกคำถามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ช่อง
ก็คัด ก็คัดมาอยู่ อืม
มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นให้แสนซับคือบ้านคือเมืองเพิ่นนะครับก็ขอความอนุเคราะห์นะครับของกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่นะครับเอฟ
อืม
ซี นะครับ
คำถามทั่วไปก็ได้ไม่ต้องเกี่ยวกับเจ้าใช่อืม
อ่าคำถามทั่วไปก็ได้แต่ที่เดียวระบบเสียงดีกว่าเพราะว่าช่องเราเป็นระบบเสียง
เออ
อ่า
เออเผื่อคนอยากถามไง
อ่าที่เกี่ยวในวง
ไม่ไม่เถียงอีกยายดูที่เหรอ
ยกที่หนึ่ง
ก็คือเรื่องส่วนตัวไม่ตอบไงเออถ้าเรื่องส่วนตัวไม่ตอบ
เออแต่ว่ากับคำถามทั่วไปเผื่อแบบเออคำถามฮ่าๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่ออยากจะถามเล่นเออ
ครับอ่าเออฮ่าฮ่าก็ได้คำถามทั่วไปอะไรอะไรก็ได้
อืม
ถามว่าเหมือนคำถามอาจารย์มดจะมีแผนมีเมียเพิ่มไหมคะใช่ไหม
เออนี่ถามมาถามมาหลายหลายคำถามแล้วนะ
อ๋อเห็น
เออ
เออ
บอกว่ามี plan อยู่นะคะ แต่ยังไม่มีโอกาส
เออ
ได้ยินข่าวว่า
หาเรื่องให้กูแล้ว ครับก็ขอบคุณสำหรับยอดไลค์ยอดติดตามหรือยอดดูนะครับ
เออ
อลิสบอกไม่มี
ก็ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี นะครับผมเจอกันทักทายได้ครับ เจอกันทักทายได้มาเห็นเอออาจารย์มอดไอ้มอดน้องมอดจังสันจังสี่นะครับมาพูดคุยได้นะครับถ้า ไม่ยุ่งจนเกินไป
อืม
เออ
ดูจะดูด้วย
อ่าถ้าไม่ยุ่งจนเกินไปผมก็จะมานั่งคุยด้วยนะครับผมหรือถ้าตอนไหนยุ่งก็อาจจะคุยบ้างเป็นปะไป
ใช่ไหม อืม
นะครับก็มาทักทายได้นะครับถ้าเห็นอยู่หน้างานวันนี้ครับบ้านทุ่งชัยนะครับบ้าน
บัตรเท่าไหร่คะน้อง
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
บัตรเท่าไหร่ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าอีสานก็จะประมาณนี้แหละ
อืม
เออบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถือว่าราคาถูกมากถ้ากรุงเทพสองร้อย เออใช่ไหมกรุงเทพร้อยแปดสิบสองร้อย
อืม
ใช่ถ้าอีสานบ้านเราก็ร้อยยี่สิบบาท
อืม
นะครับมื้อนี้บ้านทุ่งชัยครับและพรุ่งนี้เราเดินทางเพื่อจะไป วัดบางปิ้งครับผมเจอกันที่ที่กทม
กทม
นะครับผมวัดบางปิ้งชมฟรีใช่ไหมวัดบางปิ้ง
ใช่ค่ะ
ครับผมชมฟรีฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ